สวัสดีเพื่อนๆชาว Infestation Thailand ทุกคนนะครับพบกับผมนะครับแจ็คกี้อีกแล้วนะครับจากทีมงาน Infestation Thailand Official นะครับผมมาวันนี้จะมีกิจกรรมสุดมันสุดฮาสุดเสียวนะไม่ใช่นะเป็นกิจกรรมที่ค้นหาสมบัติที่อาเจของเราจัดมานะเป็นชื่อกิจกรรมอาเจ Treasure นะฮะหรือว่าซ่อนหาตามจับสมบัติระดับโลกนั่นเองนะครับผมซึ่งระยะเวลากิจกรรมของกิจกรรมนี้เนี่ยจะอยู่ที่วันนี้จนถึงวันที่ 10 เมษายนนี้นะครับผมเวลา 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นของทุกวันนะ รายละเอียดกิจกรรมก็มีตามนี้นะก่อนเริ่มกิจกรรม 15 นาทีนะครับผมจะมีทีมงานเนี่ยโพสต์ภาพปริศนานะพร้อมคำใบ้ที่อยู่ของอาเจนะที่อาเจจะไปซ่อนตัวที่เราจะต้องไปตามหานะผ่านทางแฟนเพจ Infestation Thailand Official นะครับผม ให้ผู้เล่นเนี่ยคอมเมนต์นะครับทายตำแหน่งว่าขุมทรัพย์หรือว่าตัวเจเนี่ยซ่อนอยู่เขตไหนของแผนที่ให้ถูกต้องนะฮะพร้อมระบุชื่อตัวละครด้วยนะครับผมเพื่อลุ้นรางวัลรับ Lucky Draw นะไอเทม Bandage GX จำนวน 5 ชิ้นไปเลยฮะรอบละ 10 รางวัลก็ทั้งหมด 50 ชิ้นนะครับผม10 รางวัลก็ 10 คนนะคนละ 5 ชิ้นครับผมตัวอย่างนะครับ ชี้เบาะแสของขุมทรัพย์เมืองแคมโพสซิตี้นะฮะอย่าลืมเม้นชื่อตัวละครมาด้วยนะฮะว่าชื่ออะไรนะครับผมอันนี้เป็นกิจกรรมที่หน้าแฟนเพจนะครับผมที่เพื่อนๆจะไปร่วมกิจกรรมได้นะครับไปคอมเมนต์ตอบใต้ภาพนะครับผมแต่ตรงนี้นะฮะกิจกรรมในเกมครับผมเมื่อถึงเวลา 4 โมงครึ่งนะถึง 5 โมงเย็นนะฮะให้ผู้เล่นเนี่ย ใช้เบาะแสภาพปริศนาและคำใบ้ที่ทีมงานได้โพสต์ไปเนี่ยหาตัวละครอาเจนะที่ซ่อนสมบัติ Uncle Sam นะครับผมหรือว่าเป็นหมวกลุงอเมริกันนั่นเองนะครับผมที่เซิร์ฟเวอร์ทัวร์นาเมนต์1นั่นเอง เมื่อพบอาเจนะให้รีบทำการ trade เพื่อรับของรางวัลโดยทีมงานเนี่ยจะทำการถ่ายรูปด้วยนะครับผมพร้อมเฉลยปริศนาบนหน้าแฟนเพจด้วย พอจบกิจกรรมในรอบนั้นๆนะฮะทีมงานก็จะ สุ่มผู้โชคดีด้วยนะในคอมเมนต์นะฮะทั้งหมด กี่คนเอ่ย ทั้งหมด10 คนนะใน1ต่อ 1 วันนะ ผู้เล่นจะมีโอกาสเจอสมบัติ teddy bear backpack ที่ถูกอาเจทิ้งไว้ในบริเวณพื้นที่ปริศนารอบละ10 ชิ้นด้วยหรือก็คือ รอบๆอาเจเนี่ยที่อาเจไปซ่อนตัวเนี่ยจะมีกระเป๋าหมีนะทั้งหมด10 ชิ้นนะอย่าลืมไปหาด้วยนะถ้าเกิดพลาดหมวกลุงไปก็ไปหากระเป๋าหมีแทนได้นะครับทีมงานจะไม่รับผิดชอบไอเทมของผู้เล่นในกรณีที่มีการยิงกันหรือว่าตัวแตกเกิดขึ้นนะ การตัดสินของทีมงานถือเป็นที่สิ้นสุดนะอย่าลืมหมายเหตุนะครับผมกรณีใส่ชื่อตัวละครผิดหรือไม่ได้ใส่ชื่อตัวละครจะถือว่าสละสิทธิ์ในการรับของรางวัล ตัวละครของอาเจเนี่ยเป็นอมตะไม่สามารถฆ่าได้ไม่ต้องยิงนะฮะมันเปลืองกระสุนยังไงฝากกิจกรรมสำหรับวันนี้จนถึงวันที่ 10 เมษายนนี้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ